สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกข้อดีๆของลูกหมูที่ชอบกัดกันนะครับ นี่ครับ มันกำลังกัดกันนะครับ ตอนนี้คือ ถ้าเห็นหมูกัดกันแบบนี้นะครับ คือว่าเป็นผลดีเลย เพราะว่า ลูกหมูนะครับหนึ่งมันจะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ชอบ แย่งชิงแย่งกินอาหารกันนะครับ เพราะว่า ลูกหมูชุดนี้นะครับ มันจะแข็งแรง ถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็จะมีอาการแบบ ซึมๆไม่กินนมนะครับ ถ้ามันมี ความแข็งแรงหรือว่า ความที่ พร้อมร่างกายมันพร้อมนะครับ ที่เกิดมาใหม่ๆนะครับ มันก็จะมีการ กัดกันหรือว่าหยอกกันแบบนี้นะครับ มันจะเป็นทุกตัวนะครับ แล้วก็ผลตอบรับคือดีนะครับ ลูกหมูชอบกินนมเก่งมากครับ แล้วก็ ให้นมลูกเก่ง แล้วก็ ลูกหมูก็มีพัฒนาการที่แข็งแรง เพราะว่า เวลาที่เขาหยอกล้อกันนะครับ หรือว่าเขากัดกันเนี่ย กัดกันนะครับ กัดกันแต่ว่ามันจะเกิดความแข็งแรงนะครับ คือ ส่วนตัวผมนี่คือว่า มีแต่ข้อดีเลยนะครับ ไม่มีข้อเสียเลย เนี่ยเห็นไหมครับทุมนิ้ว ก็จะกินนมนะครับ อันนี้ก็จะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมา บอก วิธีการเลี้ยงหมูแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ